คุณพ่อ <laughs> ตัวบอกในเกมป่ะ
เคี้ยวอะไรครับน้องริว หืม น้องริวเคี้ยวอะไรครับ <laughs> หาวปิดปากด้วยมีมารยาทนะเนี่ย หืมมองมอง อืม
แต่พูดแล้วพูดเอง
กบยักษ์กบยักษ์ ดูอะไรครับ โอ้ย ตีน้อยเอ้ย ตีน้อย มองอะไรครับ ดูข้างหน้านี่มันแบนแป๊ดแต่เลยนะบาท แก้มไม่ยุ้ย อืม อืม เอานี่กับคุณแม่เหรอ อืม
ไม่ใช่อัดวิดีโอไว้เหรอ
ตีน้อย เอ๊ะหันมามองกล้องหน่อยเร็ว อ๋อ เอาน่ารักเดียว
บอกพ่อแม่เลย
อืม อืม เอ๊ะ มองกล้องมองกล้องสู้กล้องด้วย อย่าอายเหรอปิดหน้าทำไม
ไม่
อือฮึ นอนดูทีวีเหรอครับ ดูเรื่องได้เหรอทีวีอ่ะหืม เหล่มามองกล้องเหล่มามองกล้องอะไรวะวินวินวินอยู่ข้างหน้าฉันเนี่ย